Hello โอ้ย
ได้ดิฮะ
ส่งข้อส่งข้อโอ้ปลา
มาใส่ เอาได้ <laughs> ก็เอาลีได้เลย ขึ้นยกสลับบ่ได้
จะไปใส่มา จะไปใส่มา
สี่นะ
ไปหางาบ
ไปหางาบอ่าเนาะครับสบายดีทักทายสบายดีเพื่อสุขุสุคนเนาะที่เขามาเบิ่งคลิปนี้นะเออเนาะมื้อนี้กะเป็นมื้อสันมันดีอีกแล้วตามพี่ส้มอ่ามื้อนี้ก็สิได้เข้าไปหาคำศรีบ้านพีนเนาะแล้วก็อาเผิงเนาะเผิงอากอยเพิ่นได้โทรมาเพิ่นว่าเพิ่นสิหยังวะเพิ่นว่าเพิ่นสิถ่าย เอ็ม วี เพลงกันว่าโอ้ยนะสงสัยสิได้เป็นพระเอกอยู่ใน เอ็ม วี แล้วนะนี่นะของเนาะคนกับหน้าตาหล่อนะไผก็เอิ้นใส่งานว่าซั่นซะเพิ่นบอกเพิ่นบอกให้ไปหาเนาะนี่เฮาก็กำลังเลิกเรียนมาว่าซั่นซะกำลังเซ็งแดวใหม่ๆพี่น้องกำลังเซ็งแดวเพิ่นก็มาฮอดห้องเพิ่นก็โทรใส่เนาะว่ามาหาแหน่ว่าซั่นอยู่ห้องว่างอยู่บ่เพิ่นว่าเฮาก็กำลังเลิกเรียนมาพอดีงามเด้อเฮาก็สิได้เข้าไปหาเพิ่นเนาะสงสัยนี่สิได้เป็นเอ้ยสิได้เป็นพระเอกใน เอ็ม วี เพลงนี่แหละนี่ท่านผู้ชมเอ้ยจักสิว่ากันแน่เนาะหน้าตาก็บ้าบักหล่อๆหนึ่งได้ห่ะอ่ะเนาะเฮาก็สิได้เดินทางไปหาสองคนเพิ่นน่ะนะเพิ่งอากอยกับคำศรีบ้านพีนเนาะเสียดายคำแสงบ่อยู่คำแสงเมื่อวานพี่น้องเดี๋ยวเฮาไปหาเพิ่นได้เนาะเดี๋ยวเฮาจังสิถ่ายเบิ่งพี่น้องมาฮอดแล้วได้นะฮอดแล้วฮอดแล้วเอ้อจุ๊บปะ Hello โอ้ย
ได้ดิฮะ
ส่งข้อส่งข้อโอ้ปลา
มาใส่ มากับไฟนี่ฮะ
มาได้เขียนงัวนี่นะมากับน้องนิดหน่อยนี่
ฮะ
โอ้มากับน้องนิดหน่อยนะพาน้องนิดหน่อยมาหาได้นะ
ใส่
กูจะแต่งตัวแต่งตัวเนี่ยแต่งตัวน่ะ
เอามาดิ ฮะ
แต่งตัวแต่งตัว
แต่ยังมีแต่สิแค่แล้วบัดนี้น่ะ
ปลาพัก
อากอยอายาอายายเอ้ยมึงใช้กูจูถูกบอกมึงบอกมึงเชิงชูว่ากูมักอันนี้กูหักมึงมึงบ่หักกูมึงก็ให้มันแฟร์ๆแน่กูหักมึงมึงก็หักกูกลับคาซันมึงหันมาอีกข้างเบิ้งเอออีกข้างหนึ่งเออนี่แล้วกูหักมึงกูไม่ได้หักมึงข้างเดียวอีกต่อไปแล้วกูหักมึงหมดสองข้างบายบายจุ๊บจุ๊บไออยากเข้าแล้วหัน
เดี๋ยวเป็นมาเข้าเลยเนาะ
ยังไงยังฮะโกยนะ
ถ่ายอันนี้ซื่อๆสบายดี้เพิ่งอาก้อย
โอ อ้าวเจอกับพ่อเพิ่งอากอยให้กันเนาะ
เออมันเนี่ยถ่ายถ่ายยังนี่ฮะเรื่องยังนี่ฮะ
โอ้หนังสั่นได้มั้ยนี่นะ
นางสันในได้มันเนี่ย เอาเรามาเย็นไป
เราเราไม่เห็นแล้วนะ
ใช่ซื้อมาซื้อบ้านบ้านก่อนมา
เสียเสียเสียมาเบิดเนี่ยโอ้เนาะ
แล้ว
ไปใส่มาจะไปใส่มา จะไปใส่มา
กินสี่นะ
ไปหางาบ
ไปหางาบ
เออครับ
โก้ บ่เห็นสามสี่มื้อแล้วกินหอนี่นะ
มันนี่โอ้ยนอนในห้องนี่นะสิไปใช่
แม่นหรอ
เออ
คือว่าเมื่อเรางามเรางามนะ
เมื่อเรางามมาตั้งแต่รุ่นแล้ว
อ๋อ ได้งามอยู่วะเมื่อเรางาม
โอ้ยไปคืนเดียวสิงามไม่ไปเตะบ้านพี่น้องเลย
โก้ยไปเตะบ้านไหนก็มาบ่
ไปเตะ ไปเตะบ้านแล้วก็กลับเข้ามาคอยฮะ
อ๋อ
เจ็ดอีสังกระเดียกระโดดฮะ
จักแล้วเห็นลงคลิปก็จะมาคำสีงามเลยอยู่
กับเชียวผู้ชาวมังอ่ะเอ้ย
อ่าเนาะ
บรรยากาศ
บรรยากาศธรรมดาธรรมดาเนาะก็เก๊ก แหม พอก็นิดหน่อยครับไปใส่มาจะไปจะไปใส่มา
ดำนา
ไปลำนา กูเนี่ยคนมางามๆไปลำนา
อ้าว
อ่าโอ้เหมาะสมกันอยู่เลยเนาะ
<laughs>
โอ้จะไปลำนามา
ไปไทยไปไทยไพ่มือน่ะ
กู อะ
ตัวไปหาอยู่ห้อง
โอ้ย
เพิ่นว่า
อีหยังอีหยัง
<laughs> บ่ยังบ่ยังบ่ยัง
จะไปดำหน้าเมื่อยอยู่วะเจ้าคือว่าหาดูเคยไปดำหน้าซอย
เบิ่งติจนเขียวเบิดนี่นะ
กู แต่คือบ่หาดูเคยไปดำซอย
มันสิแล้วไวมันหลาย
โอ้ คือสิบ่ได้เอาลองหน้าสิได้ตีกันนะเขาว่า
ไถ ไถนำบ่ทันคันเอิ้นไปนั่น
ไทยหยังไทยหยัง
ไถนานั่น
โอ้ไทยหน้า
ไถบ่ทันอีตนเขาเจ้าไถนาดกกะก็สิบ่ทันนะดำไวเดะ
อ๋อ อืมดำหน้า
แม่น <laughs>
โอ้ กินตี้แบบสี
กินเป๊ปซี่ซ่าอะไรเป๊ปซี่
อืม คอยคอยกินนี่ติให้คอยกินนี่ติ ป้อนคอยนี่ติ
มันบ่แซ่บคือเหล้าเดะ
ป้อนคอยนี่ติโอ้ใจลำปานนั้นว่าบ่เห็นกันโดนกันเนาะ บ่เห็นกันโดนเนี่ยก็เพราะจุ๊บแก้มกันนั่นแหละ
บ่เห็นกันโดนจักมื้อ
เป็นทีดผัว
เมือบ้านเป็นทิศหั้นบ่นี่
เมื่อดำ โอ้เมื่อดำหน้าเป็นทีดผัวพี่น้อง
เราเมือมื้อใดเกาะ
เฮาเราคล้องถาอยู่บ่มีคนมาอ่ามาปลุกกินปลุกอยาก ก
แบู งค์อยากเข้า
แต่ละมื้ออันนั้นมาเคาะประตูตอนเช้าพูแม่งแม่งอย่าเข้าอย่าเข้ามันว่า
มันกะระวะ
กู เข้ากันหนึ่งเนาะอ้าวซ้อนๆโอ้แป๊บสี่แป๊บสี่
ไปเฮ็ดลาปอกินไป <laughs>
ตั้งบ่
มันบ่ได้ให้คอมเล่า
โอ้ยังนี่นะ
ถ่าย MV เพลงอีหยังสิ
ไทยมีเพลงวะเนี่ยมันต้องกองแกงวะ
เออ
เพลงยังบ่มีชื่อู
<laughs> ก
กินเหล้ากินเบียร์น้ำ
เออเอาฟิวเอาฟิว
อย่าเปิด อย่าเปิดเพลงแล้วมันสิบ่ค่ะ
โอ้เริ่มปฏิบัติการ
ได้อยู่เอาจ้ะ
มาเอาได้สหายมาเอาได้เนี่ยเตรียมเตรียมสถานที่
โอ้ยย้อนแสง
พยายามมันที่
มันแดดเด้มันก็สิอ่ะบ่เห็นอะไรบัดนี้
ตั้งก่อนโอ้ยนะใครดี
เบิ่งเสียอะไรกัน
จะต้องเป็นเพลงเอ็มวีแล้วนี่นะโอ้เสียดายบักหยาได้ได้เว้ยเอาใหม่เว้ยตัวนั้น
มาเลยไปได้เลยสิบโต๊ะดู
เก็บไว้ได้นะ
เอาทางนั่งห้อง
กูจะได้มุมข้างเด้มุมข้างข้างนอกกัน
เอาไปอีกรอบหนึ่งเนาะคือเบื้องหลังเนาะเบื้องหลังเบื้องหลังจะเบื้องหลังอีหยังเดี๋ยวกูเลยมาเลยมาเลยยังไม่ทันได้ถ่ายยังไม่ทันได้ถ่าย
แอตติ้ง
acting ไว้ก่อนนะกูผู้ที่สื่อเอาเนี่ยนะ
โปรดักชั่นโปรดักชั่นกับกล่องกับกล่องบ่มีนะกล่องบ่มีเล่นกล่องไทยยูทูบธรรมดา
ก็ลำลำไปเนาะ
มันต้องเอาอินเสิร์ตเนาะแบบนี้เลยเนาะแบบปึ๊บเนาะ
เออจะน่าจะถ่าย
หลายพุตีบ่
โอ้น้ำมันได้เท่าไหร่
เปิดเรื่องสิ
พี่ลือกินว่าแม่นกินน้ำ
มันคือเอาไปไกลอันนี้มันจะได้ยินเสียง
ฮะ
เออเออได้
ไอ้อยู่ทำบ่ได้เอาเสียงอยู่นี่ <laughs> ถ่ายลิปซิงค์สมาเนาะ
เออนี่สิ
ยังได้ฟิว
ใครอยู่บ่
ลองเบิ่ง
เอาได้ <laughs> กูเอาลีได้ได้กูขึ้นยกสลับบ่ได้ได้กดแล้วเอาไม้ก่อนเอาไปเปิดเลยเอาก่อนนะกดแล้ว
ยัง
เแล้วมึงจะบอกกูด้วย
เอ้า
รู้ไหม
แต่ก่อนก็ดีดีดีแต่มาวันนี้เทกูง่ายได้ ไม่ใช่คนขี้เมาแค่ชอบเอาเหล้าเป็นเพื่อน อย่างน้อยก็พอช่วยเย็บ แผล เจ็บทุเลาเบาบาง ยกยกแก้วรินไปเอาแผลในใจโยนทิ้งข้าง
โอ้ตลอดเลย
อย่างน้อยก็ขวดบางบางที่คอยเคียงข้างเป็นเพื่อนคลายเหงา ถึงเราจะคงจะน้องไม่มีไม่สุขแต่ก็ยังดี กว่า
เอาผู้ผู้เดียวก็ได้ไปเลยเด้อ
อย่างน้อยก็พอช่วยเย็บ แผลที่เจ็บ
บ่ตี
ทุเลาเบาบาง
นั่ง ก้ม ท่าเดียวกันเลย
ยังบ่ ไปนำลงมาหน่อยมา
โปรดิวเซอร์เฮาโปรดิวเซอร์เฮาแบบ ไม่ได้กุนะเนาะถ่ายงานสุดยอดสุดยอด เฮา
ว่ามัน
ตัดออกสาม
<laughs> เฮาสุดยอดไปก่อนเนาะไปยังวะ
แดด
เออเออจะไปแล้ว
ออกออกจากซีนออกจากซีน
มัน
พูดได้
มันแดดมากเลยนะ
โอเค อย่ามึงหาลำโพงนะมันสิบ่ได้ยิน
อืมค่ะเอ้ยอิหยังผู้ใดแชตมาวะ
เออเอาเลยเลย
ไปทางนี้งามบ่
เอาไป
ได้อยู่ปะ
ค่าน้ำค่าในเด้อ
แนมนามูนะ นางเพื่อนนางนางไปสิ
โอ้ย บ่คือการแสดงนะคือความจริง <laughs>
เต้นทำตีวะอยู่กับตีเต้นนำเลย
เป็นเลย
เออ
บ่บ่บ่
เออกระจายหัวเมาได้หนึ่งนะ เออจับแกเรายืดยืดบนท้องยืดยืดเต้นเชียวเต้นเลยสินะ
หัวเลย
เออ เออเอายกก็จะยกยกยกเออ ดีเออเออเพื่อนเอาใจ เย็นอีกไหวไหมเพื่อนจบล้างเบิ้งไปยกเต้นแน่เต้นแน่ยินลาวไล่ผลเลยหน่อยนึง
พอแล้วกู
เมาเมาเอง
เมากูโอลี่เลยไปมัน
โอ้สามสิไหนเนาะมาโอ้ยดีเลยมันนี่นะ
เดี๋ยวว่าอย่างเอาทางนี้ก็ได้เอามาทางนี้ก็ได้เนาะ
มาโอ้ยดีได้มันนี่นะสามไหลเลยนะ
เมาลี่แล้วนี่
สามเหลี่ยมนี่กูอย่าในเปย์ดีเดี๋ยวมันนี่นะเอ้าเอ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้าอ่าก็เจ้าซีเขาเนาะดีดาดีดังอยู่
มึงย่างบ่
จะได้ก็ฝากติดตามผลงานเพลงนี้นะท่านผู้ชมที่ว่ามีคำซีได้เป็นส่วนหนึ่งของเพลงนี้เนาะกับชื่อเพลงว่าเล่ามันคมยังประมาณนี้แหละยังยังไม่ได้ชัดเนาะได้ทาเบิ่งอยู่ช่องคำซีเองว่าบางเทื่อก็ปล่อยช่องคำซีเพลงนี้เนาะ
อ่า อ่าติดตามได้ที่
ทาเบิ่งนำกัน
คำซีบ้านพีเนาะสองเพิ่นเดี๋ยวถามฟังเบิ่งเพลงเนาะ
สั้นเด้อ
ต้องมีเอกสารนี่มาเนี่ย
อ่าหนึ่งสองไปย่างย่างย่างตาซึ้ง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 
อ่าเนาะแล้วเขาก็อะไรถ่าย เอ็ม วี บ่
เอ็ม วี เพ
ถ่าย เอ็ม
เอ็ม วีเพลงเนาะที่
วีเพลงเพลงของเจ้ากอบเนาะที่ว่าห้องเพลงคอยมึงท่องท่านผู้ชมแต่ว่าเฮาก็ได้เป็นส่วนหนึ่งใน เอ็ม วี นี้เนาะอ่าแสดงเป็นขี้เมาเดี๋ยวเฮาก็ขี้เมาอีหลีอะไรเนาะก็มันก็
โอ้สามไทยสามไทยเดียวจนเมา
บ่แม่น อืมบ่แม่นบ่แม่นว่าขี้เมาตั้งขี้เมาเลยแหละเขาแบบว่า คือถือว่าดีใจได้นะเป็นส่วนหนึ่งของเพลงนี้เนาะและสำหรับใครที่ว่าเป็น
อ่า
เอฟ ซี เชฟแบงก์ก็ฝากติดตามเพลงนี้นำเนาะบ่แน่บางเทื่ออาจน่าจะเพลงนี้น่าจะปล่อยลงช่องคำซีเนาะท่านผู้ชมเดี๋ยวเบิ่งนำกันต่อไปคันลงช่องใดก็เดี๋ยวคำซีสิแชร์มาช่องก็ฝากติดตามเนาะว่ามันสิออกมาจังใดนะโอเคท่านผู้ชม
อ่า อ่า อ่ะท้ายสุดนี่ก็ขอขอบใจเนาะท่านใดที่เขามาส่งคลิปเฮานะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเฮาแหน่เนาะ
แจ็คซับเลยไป
อ่าตอนนี้ว่าสามสี่สี่ร้อยแล้วเด้
เออ
กะท้ายสุดนี่ก็บ่มีหยังหลายเนาะขอกล่าวคำว่าสบายด
สบายดีท่านผู้ชมเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
ี